ลูกทุ่งสแควร์ ลูกทุ่งสแควร์
ช่วง ข่าวลูกทุ่ง สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไฮบาลานซ์รักตัวเองมากๆนะ ข่าวลูกทุ่ง ข่าวเข้มข้น คนลูกทุ่ง ร้องเพลงจังหวะโจ๊ะโจ๊ะสนุกสนุกมาก็เยอะ แต่ล่าสุดปีเตอร์ท็อปไลน์ขอสวนกระแสอินดี้ตั้งคณะรำวงย้อนยุคขึ้น จะพิเศษขนาดไหนไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยค่ะ
ตอนนี้ปีเตอร์ทำรำวงย้อนยุคชื่อว่าปีเตอร์ซุปเปอร์รำวง ไว้ตอนปีใหม่ด้วยสงกรานต์ด้วยทุกเทศกาลในเมืองไทยปีเตอร์ซุปเปอร์รำวงยินดีรับใช้นะครับผมกระแสตอนนี้ก็เป็นกระแสที่แบบว่าทุกคนโหยหารำวงกับปีเตอร์มากกว่าถ้าเป็นเพลงใหม่ๆอินดี้นี่ก็ต้องปล่อยน้องๆรุ่นใหม่เราก็ต้องศึกษาเนี่ยคนแรกที่ผมคุยด้วยคือพี่ออสโฟร์เอสเดือนสองเดือนศึกษาเพลงที่จะมาทำรำวงก็ได้เพลงมาทั้งหมดยี่สิบสี่เพลงเราทำโน้ตเรียบร้อยเข้ามาสู่ในรำวงเต็มที่ด้วยส่วนตัวผม ต้องเป็นเพลงเก่าเอามาทำใหม่เท่านั้นถ้าเอาเพลงใหม่มาเป็นเพลงรำวงเนี่ยคนเวลาขึ้นมาเต้นมาลำเนี่ย เขาเต้นได้ลำได้แต่เขาร้องไม่ได้และนักร้องของปีเตอร์เนี่ยถ้าร้องแนวของใครอย่างร้องแนวอาสอนเพชรก็ต้องเสียงเหมือนอาสอนเพชรเวทีแสงสีเสียงนักดนตรีเล่นสด แปดชิ้นนางรำสิบสองคนมีเครื่องปั่นไฟมีฟอร์ลำวง มีทุกอย่างที่เป็นรำวง เจ้าภาพชี้แค่พื้นดินแล้วทุกอย่างจะขึ้นมาเต็มที่
ว้าวว้าวว้าวจัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบขนาดนี้เจ้าภาพคนไหนชอบโทรไปสอบถามราคาค่าตัวกันได้เลยนะจ๊ะ ไปต่อกันที่ข่าวของนักร้องหนุ่มมากความสามารถอย่างเต้ยอธิบดินทร์เจ้าของเพลงสุดฮอตงัดถังงัดที่ณเวลานี้ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนค่ะล่าสุดขึ้นแท่นป๋าดันดันเพื่อนเป็นนักร้องคู่หูอีกด้วยค่ะ
อ่ะอย่างอย่างแรกชาลีแนะนำตัวก่อนแล้วกันว่าเป็นใครมาจากไหน
ครับผมผมอดีตชาลีปรางซอนนะครับ ก็เป็นเพื่อนกับเต้ยมาหลายปีแล้วครับผม
ครับผมจริงเป็นเพื่อนกันครับผมตอนนี้ก็มีเวลาขึ้นคอนเสิร์ตก็จะมีแจมมีอะไรกันตลอดนะครับผมในช่วงที่เปลี่ยนสคริปต์แบบให้มันหลากหลายนะครับบนเวที
ครับผม ดีใจครับขอบคุณเพื่อนมากๆครับผม ตื่นเต้นด้วยครับ
เขาไม่เหมือนใครครับพี่พูดง่ายๆก็คือเขาดูไม่เหมือนคน ดูไม่หมายถึงว่าดูดูไม่เหมือนคนปกตินะครับผมเป็นเป็นคนพิเศษอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
แนวเพลงของเขาด้วยก็คือจะ หยิบในสไตล์ที่เป็นตัวเขาก็คือจะมีความสนุกสนานเฮฮานะครับผมผสมกับความที่เป็นความรักที่ถูกหักอกมาตลอด เป็นอกหักแบบแบบสนุกสนานนะประมาณนี้แฟนเพลงใช่ไหมครับแฟนเพลงก็เขารู้สึกว่าเขาชอบสไตล์เนี้ยครับบอกไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ แบบนี้นานๆทีได้เจอ ตอนนี้ผมก็ทำค่ายอยู่ครับทำทำค่ายตัวเองอยู่ก็อยากจะ ให้โอกาสกับเพื่อนที่ เป็นเพื่อนรักของเรานะครับผมซึ่งค่ายของเราทำทำกันแบบกันเองเล็กๆผมก็เลยคิดว่าณตรงเนี้ยมันจะสามารถสื่อสารกันได้ง่ายกว่าก็คือการทำกับเพื่อน
โอ้โห ใจดีใจหล่อสุดๆไปเลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง YouTube ข่าวลูกทุ่ง และรายการลูกทุ่งสแควร์
เสือป้าที่ว่าแรงว่าอะไรยังบ่ได้เครื่องใจ ของเธอโอ้ เจ้าหลอกผู้บ่าวและหน้าอันลาวหน้าเสือให้หลงกลของเธอ หลายคนจากคำว่าหากหัวเป็นคำตัวแต่อายก็ยังสู้ ต้องโดนแต่มือนี้มือที่อายหลุดพ้นเลยอยากประกาศให้คนเขาหูว่า เจ้าเป็นจังได้ สวยแค่เพียงภายนอกแต่ข้างในแสนเน่าให้มาเอาของเก่าเพอยากได้ เจ็บมาเพียงพอแล้วกับผู้หญิงหลายใจเชิญตัวต่อไปแบกกันใช้ให้เฉลยเลือสวยแค่เพียงภายนอกแต่ข้างในแสนเน่าให้มาเอาของเก่าเพอยากได้ เจ็บมาเพียงพอแล้วกับผู้หญิงหลายใจเชิญตัวต่อไปแบกกันใช้ให้เฉลย โอ้ผู้หญิงละของหา อ่ะขออนุญาต sound check ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมขอเสียงคนที่อายุต่ำกว่ายี่สิบหน่อยได้ไหมฮะ โอ้ โดยเฉพาะฝั่งนี้นะครับผมต่ำกว่ายี่สิบแน่นอน ช่วงนี้วอร์มเครื่องกันไปเรื่อยๆนะครับ คบกับเฮายังมีหน้าแจกเบอร์เงินหัวใจของเธอ เฮ็ดได้จังใด ผู้บ่าวก็มียังหนีเที่ยวกับผู้ชายบ่ฉันโดนออกลาย ให้เขาเหตุใจเรื่องผู้ชายได้คิดแค่เป็นดาของเล่นนิสัยเจ้าสร้างเป็ด บอกแค่ไผ ผู้บ่าวลาเจ้ากาหูอยู่แก่ใจเจ้ายังแย่งเขาได้ บ่อายกูดแท้ใจ สวยแค่เพียงภายนอกแต่ข้างในแสนเน่าให้มาเอาของเก่าเพอยากได้ เงินเจ็บมาเพียงพอแล้วกับผู้หญิงหลายใจเชิญตัวต่อไปแบกขันใช้เฉลี่ย หรือสวยแค่เพียงภายนอกแต่ข้างในแสนเน่าให้มาเอาของเก่าเพอยากได้ เจ็บมาเพียงพอแล้วกับผู้หญิงหลายใจเชิญตัวต่อไปแบกขันใช้เฉลี่ย โอ้ผู้หญิงของหา รอบสุดท้ายนะครับผมร้องได้ร้องช่วยกันนะครับผมโดยเฉพาะพี่ฝั่งนี้เตรียมตัวนะฮะช่วยกันเตรียมตัว One two three สวยแค่เพียง แต่ข้างในแสนเน่าให้มาเอาของเก่าเพอยากได้ เจ็บมาเพียงพอแล้วกับผู้หญิงไล่ใจเชิญตัวต่อไปแบกกันใช้เฉลี่ย และสวยแค่เพียงภายนอกแต่ข้างในแสนเน่าให้มาเอาของเก่าเพอยากได้ เจ็บมาเพียงพอแล้วกับผู้หญิงไล่ใจเชิญตัวต่อไปแบกขันใช้เฉลี่ย โอ้ผู้หญิงของห่าง เฮ้เฮ้จะจะ เสียงปรบมือดังๆต้อนรับศิลปินที่หน้าตาดีและก็หุ่นดีที่สุดในภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หน่อยนะฮะ
ลูกทุ่งสแควร์ ลูกทุ่งสแควร์